เราก็จะได้รับเกียรติจากท่านดรประไพจันทบัณฑิตนะครับดรวชิราวิสุกันนะครับคุณพงษ์พันธ์พันพงศ์แล้วก็คุณพลอยไพลินพันพงศ์นะครับ ได้มาสาธิตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมวยพญาพิชัยดาบหักนะครับซึ่งเป็นมวยไทยโบราณนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญดรประไพครับได้กับทีมงานนะครับได้ขึ้นมาสาธิตให้พวกเราได้รับชมครับเรียนเชิญครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับดรอุดมแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านปราชญ์ปัญญาชาวบ้านรวมไปถึงศิลปินแห่งชาติทุกท่านครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตขึ้นสไลด์เลยครับ ครับก็ในส่วนตัวผมเองนะครับอาจารย์ดรประไพจันทบัณฑิตนะครับ ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะฮะก็เดิมเดิมทีตัวเองเนี่ยนะเป็นครูสอนมวยไทยนะครับในระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกที่เดียวของโลกใบนี้นะครับที่เปิดหลักสูตรของมวยไทยนะครับสิ่งสำคัญถ้าท่านมองไปดูประวัติการศึกษาผมเนี่ยป.ตรีผมจบภาษาจีนนะฮะป.โทจบภาษาจีนที่เซี่ยเหมินที่ประเทศจีนแต่ป.เอกผมมาเรียนมวยไทย อันนี้สิ่งหนึ่งที่จึงบอกว่า ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะทำไมถึงเรียนมวยไทยคนไทยครับหลักสูตรมวยไทยคนไทยต้องเป็นคนเรียนนะครับมีคำหนึ่งที่บาดใจผมมากตอนผมไปอยู่ที่จีนนะครับผมไปเปิดชมรมมวยไทยแล้วคนไทยพูดคำหนึ่งว่า ผมเกิดเป็นคนไทยแท้ๆแต่ต้องได้มาเรียนศิลปะมวยไทยที่ต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึง มรดกทางวัฒนธรรมนะครับที่ของคนไทยเลยเนี่ยที่ คนไทยเราเอง นะครับที่อาจจะไม่ให้ไม่ให้การสนับสนุนหรือคุณค่าบางอย่างที่ที่นำเสนอในวันนี้นะฮะ มันมันถูกสอดแทรกอยู่ในศิลปะวัฒนธรรมและการละเล่นพื้นบ้านมวยไทยถ้าเรามองไปนะมันเป็นการละเล่นพื้นบ้านอาจารย์เหมือนลำตัดเลยฮะมีเพลงมีดนตรีสังเกตมันจะมีปี่พาทย์ใช่ไหมฮะมีดนตรีมีการลำท่าลำต่างๆที่มาจากโขนท่านอาจารย์เมื่อกี้ท่าลิงท่ายักษ์ท่าพระท่านางในมวยไทยมีหมดมันคือวิถีชีวิตนะครับ สายมวยที่ผมเรียนจริงๆ จบดรมวยไทยแต่จริงๆผมไม่ได้มีองค์ความรู้ด้านมวยไทยจริงๆนะสิ่งสำคัญคือผมมาเรียนจากปราชญ์ชาวบ้าน ก็คือผ่านท่านครูดรสมพรแสงชัยซึ่งเป็นบรมครูสายมวยท่าเสานะฮะแล้วก็ ตัวผมเองนะครับก็เปิดมีเพจส่วนตัวก็คือเพจ Facebook ครูแดนมวยพญาพิชัยดาบหักตอนนี้คน subscribe อยู่ที่ หมื่นสองพัน และสิ่งสำคัญว่าคนไทยครับก็เหมือนคนจีน ชอบดูแต่ไม่ชอบศึกษาไม่ชอบที่จะลงมือทำออกกำลังกายเห็นเขาออกลดหน้าท้องเราก็ดูเออน่าสนใจแต่เราก็กินอยู่ นั่นคือพฤติกรรมครับคนไทยจะเป็นอย่างนั้นถ้าผมก็มองว่าศิลปะมวยไทยของสายพญาพิชัยถ้าไม่อยากให้หายสื่อนะครับที่บางท่านบอกมันเป็นขาวกับดำ แต่ถ้าเราเราเรายึดติดคำว่าสร้างสรรค์นะมันไม่มีคำว่าดาวขาวกับดำครับมันคือต้องพัฒนาไปสู่ความเป็น สากลหรือว่าความให้มันเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมครับฉะนั้นผมก็มองว่าถ้าคนที่ชอบดูผมก็ทำช่องให้ดูนะครับแล้วก็มี feedback กลับมาว่าเขาอยากจะฝึกมวยไทยอยากจะเรียนรู้อนุรักษ์อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ารู้สึกภาคภูมิใจนะครับในความเป็นไทยนะครับอขออีกสไลด์หนึ่งเลยครับแต่จริงถ้าเราจะกล่าวถึงมวยไทยนี่เรา พจนานุกรมนะครับฉบับราชบัณฑิตยสถานนี่บอกว่ามวยนะครับแปลว่าการชกกันด้วยหมัด มวยไทยหมายถึงกีฬาที่ชกกันด้วยหมัด แต่ มวยไทยปัจจุบันนี้มีดราม่านะฮะว่า เขมรจะเอามวยไทยไปเป็นของเขาลาว พม่าจะเอามวยไทยเป็นของเขาแต่ถ้าเราศึกลึกทางด้านวัฒนธรรมนะฮะ ศิลปะวัฒนธรรมบางอย่างมันเป็นศิลปะวัฒนธรรมร่วม ในภูมิภาคอาเซียน หรืออุษาคเนย์ของเราเนี่ยฮะ อยู่ที่ประเทศไทยมวยไทยเรียกมวยไทยครับอยู่มวยพม่าเขาเรียกมวยพม่ามวยลาวมวยจีน นะครับฉะนั้นเมื่อเราถกเถียงกันเรื่องคำว่ามวยไทยเป็นของใครนี่ไม่มีจบครับไม่งั้นมวยไทยได้ไปโอลิมปิกนานแล้วแต่ปัจจุบันเห็นนะเดี๋ยวจะเห็นว่ามวยไทยไปโอลิมปิกว่าคนไทยเราคุยกันได้แล้วนะฮะแต่เทควันโดเขาไปถึงไหนแล้วนะฮะแต่นี่ประเด็นสำคัญครับว่าเมื่อ มวยไทยคือการรวมกันเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ ผมกันครับจากนักวิชาการศึกษาท่านไปสืบดูเลยครับว่าไม่มีใครที่ระบุได้ชัดเจนว่ามวยไทยเกิดขึ้นในสมัยไหนแต่คำที่คลาสสิกของครูมวยไทยหรือนักวิชาการด้านมวยไทยบอกว่ามวยไทยเกิดมาขึ้นมาพร้อมกับคนไทย ฉะนั้นเราอย่าไปสืบนะครับว่าคนไทยมาจากไหนเดี๋ยวทะเลาะกันอีกยาวมากโอ้โหคนนั้นก็บอกอย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายครับความภาคภูมิใจความเป็นตัวตนของเรานี่แหละครับคือคนไทย ผมได้กลั่นนะฮะ จากประสบการณ์ นะครับของผมเองว่ามวยไทยเนี่ยสำคัญที่การศึกษาหรือเราวิเคราะห์มาแล้วว่าจากเอกสารตำราที่พอมีครับผมกลั่นมาครับว่ามวยไทยคือศาสตร์และศิลป์ของการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยนะที่บรรพบุรุษไทยเพียรคิดค้นและสร้างขึ้นจากประสบการณ์ตรง ผ่านกระบวนการที่ผสมผสานเอาวิถีชีวิต และธรรมชาติรอบกายมาเป็นแม่บทใหญ่ในการประดิษฐ์คิดค้นท่วงท่าลีลาต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัวภายใต้ขีดจำกัดของอาวุธพื้นฐานทางร่างกายที่มนุษย์เรานั้นนะครับล้วนมีกันแทบทุกคนมาประยุกต์ใช้เป็นอาวุธซึ่งเราเรียก สิ่งนั้นว่ากายวุธ หากแต่ความพิเศษของมวยไทยครับที่บรรพบุรุษเราเพียรสร้างขึ้นคืออะไรครับมันคือมรดกทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร เราไม่สนว่ามวยพม่า มวยลาวมวยจีนเป็นยังไงเราไม่วิพากษ์วิจารณ์แต่สิ่งสำคัญเราภาคภูมิใจว่า ถ้ามวยของเขาดีแล้วแต่นะฮะทำไมมวยไทยตอนนี้เป็น stand up fighting number one ของโลก เราคิดนี่ครับความภาคภูมิใจของเราเราไม่ต้องไปเปรียบกับใครครับคนเราชอบไปเปรียบกับคนอื่นแต่เราไม่เคยศึกษารากเหง้าแล้วก็ร่วมกันนะครับพัฒนา สิ่งสำคัญครับขออนุญาตไปต่อเลยครับ มวยไทยนะครับในยุคของพญาพิชัยดาบหักนะครับท่านจะเห็นว่าคำนี้สำคัญครับถ้ากวนอู นะครับถ้าประเทศจีนมีกวนอูประเทศไทยต้องมีพระยาพิชัยดาบหักคือตัวแทนของอะไรครับความจงรักภักดีความซื่อสัตย์อันนี้สำคัญคนเราคนคนไหนคนดีคนไม่ดีเราดูออกไม่ได้ครับมันอยู่ที่การกระทำใช่ไหมครับสิ่งสำคัญที่สุดคือพญาพิชัยคือเป็นสามัญชนธรรมดาในจ้อย ฝึกมวยกลายเป็นหลวงพิชัยอาสาเจ้าหมื่นไวยรานาถพญาศรีหราชเดโชเป็นพญาพิชัยดาบหักแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับฝึกมวยฝึกดาบนะครับแล้วศาสตร์วิชาความรู้เหล่านี้นะครับเป็นศาสตร์ที่ใช้กู้ชาติกู้แผ่นดินนะครับในการที่ดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทยนะครับขออนุญาตไปต่อเลยครับขออนุญาตประวัติคร่าวๆนะครับรูปนี้ ผมอยากให้ทุกท่านดูรูปนี้ครับ ตอนที่ผมศึกษาปอเอกมวยไทยนะครับมีคำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ต้องศึกษา วิชามวยไทยผมก็ตังหงิดในใจเลยนะวิจะให้พระมหากษัตริย์มาเรียนมวยเหรอ หาคำกล่าวอ้างงี้ไม่ได้รูปนี้ท่าน search ใน Google ไม่มีนะฮะ นักข่าวบางคนไปทำไปทำข่าวที่ที่บ้านผมนะฮะ ผมทำส้มตำขายครับ แต่ผมทำสองวันผมปิดเพราะออกข่าวสี่ช่องดังนะช่องแปดช่องเก้าถ้าท่านได้ดูจะรู้จักส้มตำครูมวยก็คือผมเองนี่แหละครูแดนนะฮะผมตั้งชื่ออย่างนี้ครับ ต้มยำขออภัยครับส้มตำฤาษีบทยา ตำมอนยันหลัก ที่ผมอยากเสนอเนี่ยอยากจะเสนอคืออยากจะถ่ายทอดคืออะไรต้นทุนที่ผมมีคือมวยไทยแต่สิ่งที่ผมอยากจะอนุรักษ์ก็คือมวยไทย คนเห็นชื่อก็อยากสนใจอยากมากินส้มตำแต่สุดท้ายแล้วเราอยากให้เขาหวนกลับมาลำลึกถึงว่า ศิลปะความงามของมวยไทยเนี่ยมันมันอยู่นะอยากให้คนไทยเยาวชนไทยได้ศึกษานะครับก็รูปนี้ครับเป็นรูปของใครครับ เสด็จพ่อรห้า ท่าน ถ้าถ้าคนที่ไม่เคยเรียนมวยไม่รู้ว่าท่านี้คือท่าอะไรถ้าเรียนมวยท่านี้เขาเรียกว่าท่าจดมวยแบบพระการเปิดโลกซึ่งเป็นตำรับมวยของสายลพบุรี สำนักมวยที่ขึ้นในอันดับที่แรกของประเทศไทยคือสำนักมวยของสมอคอนที่อยู่ที่ลพบุรีนะฮะพระสุนสุตะทันกะฤาษีได้เป็นผู้เปิดนะก็เป็นการบ่งบอกว่าพ่อรห้าเรียนมวยฮะ จากสมัยถ้าเราไล่มาจริงนะครับทุกพระองค์เรียนมวยหมดแม้กระทั่งพระเจ้าเสือเองตำราที่เราเรียนใช้ปัจจุบันก็ก็เป็นของมวยไทยฉะนั้นมันเป็นการบอกว่าสิบแปดวิชามายาที่พระมหากษัตริย์เรียน แต่ก่อนเขาบอกว่ามวยไทยเป็นวิชาขั้นสูงนะครับอย่างเราไม่มีสิทธิ์ได้เรียนแต่ปัจจุบันมันถ่ายทอดลงมาครับ ผมขออนุญาตนี้ครับว่าแม่ไม้มวยไทยที่เราเรียนกันมันคือคำผมผมไม่ถ้าภาษาไทยอาจจะผิดขออภัยนะเป็นร้อยแก้วร้อยกองหรือเปล่าเช่นครับแม่ไม้สิบห้าครับสลับฟันปลาปักษาแบกลังชวาซัดหอกอีเหนาแทงกิจยอเขาพระสุเมนตาเถนข้ามฟักมอนยันหลักปักลูกถอยจระเข้ฟันหาง แค่แค่นี้ครับอาจารย์แต่ท่านเห็นชื่อท่านรู้สึกยังไงครับความเป็นไทยมันพรั่งพรูนครับออกมามันคืออะไรท่าทางศิลปะวัฒนธรรมประเพณีมันอยู่ในนั้นครับทำไมชื่อท่าต่างๆอยู่ในวรรณคดีกรรมวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ท่านเป็นครูสมัยก่อนท่านเป็นครูผมเป็นครูมวยผมคิดท่ากันมาตอนนั้นผมเสพครับเสพเรื่องของอะไรครับ เหมือนเมื่อกี้ครับหนังตะลุง มีมโนรามีอะไรชื่อตอนนั้นผมเสพวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ผมอินฮะท่านี้หมัดคู่ผมไม่รู้เรียกชื่ออะไรผมใช้หนุมานถวายแหวน ใช่ไหมครับมันคือประวัติศาสตร์นะครับฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ทางดรวชิราวิสุทธิ์กันนะครับซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันที่เรียนป.เอกด้วยกันจะให้ท่านลองนำเสนอว่า ท่านนำศาสตร์วิชาความรู้มวยไทย สายพญาพิชัยดาบหักเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับเยาวชนไทยหรือน้องๆที่อยู่โรงเรียนวัดราชคฤห์อย่างไรนะครับเพื่อนำเสนอให้กับ ทางแขกผู้มีเกียรติได้รับรับทราบครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อก็ เร็วนะคะเวลาเราน้อยก็ขออนุญาตนะคะก็เป็น รองผู้อำนวยการอยู่ที่แถวนี้เองนะคะโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านพัฒนานะคะเพิ่งจะย้ายตำแหน่งมาจากครูนะคะก็มาอยู่ที่คลองเตยนะคะตอนนี้เนี่ยไปสัมผัสกับเด็กที่เขาเพิ่งเปิดมานะคะเปิดเรียนมา แววตาเขามีความอยากอยากทำโน่นอยากทำนี่อยากทำกิจกรรมต่างๆนะแต่ว่าโรงเรียนก็ยังยังไม่ให้ได้ใกล้ชิดกันมากนะคะก็เดี๋ยวพูดถึงในเรื่องของตัวดิฉันเองนี่ได้เรียนมวยกับท่านดรสมพรแสงชัยนะคะก็เรียนรุ่นเดียวกันกับท่านดรแดนนะคะก็ อันนี้ค่ะเล่มเล่มที่ท่านเอามาสอนมวยพญาพิชัยดาบหักนะคะก็เป็นตำราที่ท่านเขียนขึ้นมาแล้วก็ ในนี้ ไม่ได้มีภาพรูปภาพแบบนี้เลยนะคะ ดิฉันคิดว่าทำยังไงเด็กไทยเราจะได้เรียนมวยนี้ เพราะว่ามวยนี้เนี่ย เป็นมวยของชาติไทยเราเลยนะคะพูดมาแล้วก็ยังขนลุกเลยนะคะก็แกะออกมาจากตำราของท่านเดี๋ยวก็ไปให้ท่านตรวจสอบนะคะท่านคะ มวยพญาพิชัยดาบหักมีมวยอ่อนมวยแข็งนะคะมวยอ่อนนี้เด็ก เหมาะสมมากที่จะต้องเรียนนะคะไม่ต้องไปปะทะโดยตรงเขาจะต้องหลบหลีกเขาจะต้องไม่เจ็บตัวเพราะว่าอะไรคนไทยเราไม่อยากให้ลูกไปเรียนมวยกลัวเจ็บใช่ไหมคะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ว่าทำยังไง ทำยังไงเด็กไทยจะได้เรียนทำยังไงจะต้องมาอยู่ในโรงเรียนก็เลยเป็นที่มาของหลักสูตรที่มาจากตำราของท่าน ดรสมพรนะคะแล้วดิฉันก็ลองมามาสอนในโรงเรียนที่ตัวเองสอนอยู่ตอนนั้นเป็นครูพละนะคะอยู่ที่โรงเรียนวัดราชคฤห์เขตธนบุรีแล้วก็ทุกปีมีงานบวงสรวงพระเจ้าตากสินนะคะเราเราพาเด็กไปเป็นร้อยนะคะไปรำ ร่วมกับโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณ นะคะพอย้ายตำแหน่งมาที่ คลองเตยนะคะคลองเตย ก็นะคะไอคอนสยามนะคะได้ติดต่อมาคุณครูตอนนั้นยังไม่รู้เนี่ยเมื่อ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 กลางเดือนเดือนนี้นะคะ จะไปเป็นไอคอนสยามอาสานะคะลงเอามวยนี่ไปสอนในชุมชนไปเปิดพื้นที่ให้โอ้ดีใจมาก ไปไปไป นะคะร่วมกับคุณทากะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะท่านมาอยู่นี่สิบสี่ปี คนญี่ปุ่นท่านบอกว่าท่านชอบวัฒนธรรมที่นี่ ท่านมาเปิดพื้นที่ให้ชุมชนที่ลาดหญ้าให้เด็กในชุมชน แล้วก็ ชาวบ้านที่เขาทำงานเสร็จแล้วตอนเย็นห้าโมงเย็นดิฉันไปสอนนะคะวันละชั่วโมง เอาแค่ปัดเอามวยเรานี่แหละทักษะมวยเรา นะคะไปปัดปัดหลบหลีกไม่ให้ใครมาทำร้ายเราแค่นี้ง่ายๆนะคะไม่ต้องไปอะไรมากมายมาแบบไหนก็เรียนได้เด็กผู้ใหญ่ชุดอะไรมาเราสามารถที่จะสอนเขาป้องกันได้นะคะเป็นคนอันทากะเป็นคนญี่ปุ่นที่มาเปิดพื้นที่ให้แต่น่าเสียดาย ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะด้วยเป็นหอบหืด นะคะตอนนี้ก็เลยเลยหยุดชะงักพื้นที่นี้ไปเพราะฉะนั้นอาฝากเอาไว้ตรงนี้นะคะสุดท้าย พื้นที่ตรงนี้ดิฉันมาอยู่ที่คลองเตยนะคะก็ไปเห็นไปเห็นแล้วมีพื้นที่ให้นะคะแต่ว่าขาดแคลนคนคนที่จะต้องเข้าไปสอนอะไรต่างๆนะคะก็ฝากท่านดร.อุดมด้วยนะคะเด็กคลองเตย น่าสงสารนะคะน่าสงสารมากนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะฝากเอาไว้อันนี้ไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวฝากท่านดร.อุดมไปดูนะคะก็เป็นความคิดของ <laughs> ชาวฟินแลนด์นะคะคนไทยเรานี่แหละนักมวยไทยเราไปเปิดพื้นที่ตรงโน้นนะคะ ซึ่งดิฉันเห็นแล้วก็น้อยน้อยใจเนาะมวยไทยเราไปอยู่นู่นไปอยู่ในโรงเรียนเขาแล้วค่ะไปบรรจุในโรงเรียนเขาแล้วที่ฟินแลนด์นะคะก็ก็ยังฝากเอาไว้อีกนะคะเด็กๆไทยน่าจะได้เรียนมวยไทยนะคะขอบคุณค่ะครูแดนค่ะ
ขอบคุณดรวชิราครับ เดี๋ยวเวลาเรามีน้อยนะครับอย่างนี้ครับท่านแขกผู้เกียรติครับมวยไทยนะครับถ้าเรา ถ้าเรามองในด้านของการอนุรักษ์นะครับ เราต้องเข้าใจคำว่ามวยไทยครับปัจจุบันผู้ปกครองถ้าถามถามตัวผมเองนะครับอยากให้ลูกเรียนมวยไหมแต่ก่อนไม่เพราะภาพจำเราก็คือเวทีมวย คือเลือด คือการต่อสู้คือการบาดเจ็บ แต่จริงมิติของมวยไทยมีหลายมิติครับอาจารย์นะครับปัจจุบันนะครับผมเปิดสำนักอยู่ที่ บ้านพักอาจารย์นะ ผมรับเด็กที่เป็นสมาธิสั้นมาตอนนี้สองคนเรียนผมมาหนึ่งปี ผมใช้หลักสูตรการเคลื่อนไหวครับเราต้องไปดูสมรรถนะของสพทนะฮะว่า ขั้นประถมมาวัย มัธยม อุดมศึกษาเนี่ยการศึกษาแต่ละขั้นมันมีคุณลักษณะพิเศษของมันที่ต้องดูเด็กชอบเล่นเกมพื้นฐานการทรงตัวการกำหมัด มัดมัดกล้ามเนื้อใหญ่น้อยต้องพัฒนาฮะสิ่งสำคัญถ้าครูมวย ผมขออนุญาตนี้ฮะถ้าเอาครูมวยที่เป็นครูที่สอนตามยิมมวยไทยมา มาให้เด็กไปวิ่งสิบกิโล กัดอะไรเหนียวๆแล้วเพื่อให้คางแข็งแรงมันคือภาพอันนั้นเขาเป็นการกีฬาครับแต่มวยไทยไม่มีหลายมิติอยากบอกอาจารย์งี้ว่าถ้าเราปรับมุมมองนะมวยไทยมิติของการอนุรักษ์ มวยไทยเป็นการอนุรักษ์มวยไทยเพื่อสุขภาพมวยไทยมวยไทยเพื่อการป้องกันตัว ข่าวล่าสุดผู้หญิงที่เบียร์ไล่หัวโดนเตะ วงการมวยไทยตอนนี้ครับมันถูกการพัฒนาไปเพราะว่ามันมีการศึกษาเข้ามาครับอาจารย์เมื่อการศึกษาเข้ามาเนี่ยมันจะ มันจะขยายมันคือการ อนุรักษ์อย่างยั่งยืนนะอาจารย์ถ้ามีการศึกษาฉะนั้นนะครับเราต้องเริ่มจากตัวเราครับพื้นที่สร้างสรรค์ในที่นี้หมายถึงอะไรครับตัวผมเองสอนมวยไทยแต่แปลกลูกผมสองคนผู้ชายผู้หญิงไม่เอามวยไทย สิ่งสำคัญเหมือนคณะลำตัดหรือคณะลิเกครับ ส่วนใหญ่เราบังคับลูกแทบเป็นแทบตายให้สืบทอดสืบทานไม่มีทางครับสายพญาพิชัยดาบหักแต่ก่อนสืบทอดกันในสายตระกูลวิชัยคัดคะ แปลว่าดาบพิเศษที่เป็นนามสกุลพระราชทานแต่ลูกหลานไม่เอา กลับไปอยู่กับฝั่ง เราก็ต้องมีการรวบรวมฉะนั้นตัวผมเองครับผมใช้พื้นที่ของบ้านครับเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กให้ลูกได้เรียนได้ พอผมฝึกมวยเด็กๆมาเล่นลูกสาวลูกชายลูกลูกลูกสาวผมหกขวบนะครับเพิ่งขึ้นปหนึ่งลูกชายเก้าขวบตอนนี้มาฝึกมวยครับผมรู้สึกดีใจมากเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตนำเสนอเพราะเวลาผมมีน้อยนะครับอยากให้อยากจะนำเสนอในส่วนของการไหว้ครูครับสำคัญกีฬาเดียวบนโลกใบนี้ที่ก่อนการแข่งขันจะต้องมีการไล่ลำไหว้ครูผมถามอาจารย์ครับการไล่ลำไหว้ครูมันได้อะไรครับ บางคนไม่รู้ว่ามวยมวยไทยไหว้อะไร การไหว้ครูนะครับมันเป็นกุศโลบายของครูมวยไทยครับมันคือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อถ้าหลักวิทยาศาสตร์ก็คืออะไรครับ warm up cool down อบอุ่นร่างกายนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะสาธิตการไล่ลำไหว้ครูแบบสายพญาพิชัยดาบหักนะครับซึ่งเป็นการไล่ลำไหว้ครูที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับไม่นานครับเดี๋ยวผมสาธิตแล้วก็จะให้มีการสาธิตในเรื่องของให้เห็นลักษณะของมวยพญาพิชัยนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ แต่ภาพที่จะนำเสนอก็อาจจะเป็นในลักษณะของ ผมบอกว่าวันนี้เราไม่อยากจะเผยแพร่ความรุนแรงให้มันเห็นว่ามวยไทยมันเห็นแล้วต้องมาเตะป้าออนมาอะไรแต่ว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอคือมันมีมิติหลายมิตินะครับมิติของการ ตอนนี้ครับ การแข่งขันมวยไทยถ้าเรามองกลับไปใน มัธยมเขามีการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมก็คือการ เต้นคีตะมวยไทยเห็นไหมครับมีการประยุกต์การสร้างสรรค์แล้วนะครับมวยไทยเอามาประยุกต์กับดนตรีกลายเป็นคีตะมวยไทยนาตะมวยไทยใช่ไหมครับตามจริงครูแอนครูวชิราไม่ต้องน้อยใจนะครับตามจริงวันนี้ผมต้องไปวุฒิสภานะผมเป็นผู้ทรงรู้ด้านมวยไทยตอนนี้เขากำลังร่างหลักสูตรที่จะเข้าไปอยู่ในสถานศึกษา แต่มันติดแค่คำเดียวว่าเราไประบุว่าเป็นกีฬาไทยผมผม ผมเสนอนะครับว่าคุณอย่าไประบุว่ากีฬาไทยบางคนไปเอาว่าวมาตะกร้อเอาอย่างนี้มวยไทยไม่เกิดการนี้กระบี่กระบองก็ยังคงอยู่ผมว่าคุณเปลี่ยนเลยฮะถ้าคุณเปลี่ยนแค่คำเดียวว่ามวยไทย ทุกโรงเรียนจะมีมวยไทย มันเคยมีแล้วครับเปลี่ยนรัฐบาลทีก็หายไปทีโอเคอันนี้ไม่ได้พูดถึงนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับเรามีเวลาอยู่ห้านาทีเองนะครับตอนนี้เวลาผมเหลือน้อยผมขออนุญาตเลยครับอ่าขึ้นมาเลยครับครูแฮมกับครูโบครับในนี้น้องโบนะครับ อันนี้ก็เป็นเด็กสมัยใหม่นะครับมาเรียนมวยกับผมนะกับครูแฮมอ่ะ ขออนุญาตเลยนะครับเดี๋ยวให้โชว์เวลาเมื่อกี้เห็นห้านาทีเดี๋ยวให้โชว์ท่า พื้นฐานท่าประวัติศาสตร์ของสายท่าเสาพญาพิชัยดาบหักครับเขาเรียกว่าท่านาคาสะบัดหางครับเป็นการเตะนาคาสะบัดหางนะครับลักษณะการเตะจะไม่เหมือนมวยสายอื่น แต่อาจจะมีความคล้ายกับ บางศาสตร์วิชาแต่ไม่เป็นไรครับลองดูครับอ่ะลองจดมวยเลยครับทั้งแฮมทั้งโบนะครับอ่าเตะแบบนาคาสะบัดหางครับเริ่มเลยครับ ขวาครับดีดซ้ายครับอ่าซ้ายขวาเลยครับคุณแฮมเดินซ้ายขวาเลยครับ เตะซ้ายเตะขวาไปเลยครับอ่านี่ครับมวยโบราณนะอ่าเตะไปเรื่อยๆครับ มวยโบราณเวลาเตะนะครับสังเกตมือนะฮะมือจะไม่ตกจะไม่เตะแบบลักษณะแบบนี้นะฮะจะเตะแบบนี้นี่คือนาคาสะบัดหาง หรือ อ่าสมัยเราเจ็ดนะครับมีการบอกว่ามวยตีนลิงนะครับขออนุญาตที่ใช้คำไม่สุภาพมวยตีนลิงคือมวยเท้าไว ท่านคงได้ยินคำนี้ครับหมัดหนักโคราชฉลาดลพบุรีท่าดีชัยยาไวกว่าท่าเสา ความไวของมวยสายท่าเสาครับอ่าครูแฮมพอครับครูแฮมหันหน้ามานี่ครับมือมือยื่นมือมาครับ เวลาอยู่ที่นี้ครับ เราดีดแล้วนี่คือความไว ครูแฮมจะเข้ามาเตะเอาเข้ามาต่อยเอามาต่อยขออภัยครับความไวนะอ่ะเข้ามาต่อยครับ ความไวอันนี้หมายถึงว่าเราใช้ในการถ้าฝึกนะครับในการต่อสู้ในการแข่งขันหรือในการป้องกันประเทศชาติด้วยเวลาดาบหลุดเราใช้ในการป้องกันตัวความรุนแรงเห็นไหมฮะลักษณะเอาน้องโบมาแต่ผมให้น้องโบนะฮะ โบนี่เพิ่งฝึกไม่กี่นะฮะครูแฮมต่อยแล้วโบลองเตะนาคาสะบัดหางครับต่อยปัดนะครับปุ๊บแล้วเตะขึ้นเห็นไหมครับ โบต้องมาอยู่ตรงนี้ครับจะได้เห็นว่าการเตะสูงพญาพิชัยในในพงศาวดารว่าท่านสลับสลับโบ มาทางนี้มาทางนี้โบมาทางนี้ พญาพิชัยเตะได้เกือบสองเมตร แต่ก่อนผมไม่เชื่อนะฮะแต่ผมฝึกเตะได้ถึงสองเมตรจริงนะฮะอ่ะครูแฮมลองดูครับอ่าปัดแล้วครับแล้วก็เตะขึ้นไปเลยครับความสูงเห็นไหมครับถ้าเตะจริงเลยหัวนะครับอ่าอีกนิดนึงครับ นี่คือเตะแบบ นาคาสะบัดหางนะครับนาคาสะบัดหางก็คือเหมือนแส้นะครับที่อันนี้ไปนะครับโอเคครับขอบคุณครับต่อไปเดี๋ยวให้ครูแฮมกับอันนี้โชว์อ่าโบอยู่นี่ครับน้องโบอยู่นี่ครับอ่าถ้าจดมวยแบบพญาพิชัยครับจดมวยครับอ่าถ้าจดมวยครับอ่าลองเดินครับนี่คือท่าเดินนะครับวิธีการฝึกนะครับอ่าเดินเลยครับฝึกเดินนะฮะ เดินไปเรื่อยๆครับ อ่าการฝึกมวยนะครับ จุดหมายสำคัญนะครับของการฝึกมวยไทยคือร่างกายกับจิตใจนะครับต้องไปด้วยกันนะครับฝึกร่างกายฝึกจิตใจนะครับนี่คือการเดินมวยสังเกตท่ายืนนะครับปลายเท้าชี้ลงนะครับมือสองมือทำตัวให้แคบที่สุดเพื่อจะได้เตะไวนะครับต่อไปครับ ท่ามือสี่ทิศครับอันนี้ที่มวยอ่อนที่ต้องไปสอนเด็กที่ครูครูวชิราดรวชิราไปสอนคือการป้องปัดปิดเปิดแต่สายพญาพิชัยเป็นการเรียกว่าท่ามือสี่ทิศครับเริ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถอยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหยุดครับ แค่ท่านี้ครับผมสอนเป็นเดือนเด็กที่สมาธิสั้นนะ สมองซีกซ้ายกับซีกขวาต้องร่วมกันทำงานครับ ต่อยขวามือนี้ต้องบังนี้บางคนต่อยแบสมองไม่ไม่ไม่ทำงานยิ่งการเคลื่อนที่ไปด้วยพร้อมกับทำอย่างนี้ไปด้วย สมองเราต้องใช้งานนะฮะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากอ่ะอีกเวลาเดียวน้อยครับจดมวยครับอันนี้คือพื้นฐานการเคลื่อนไหวเราเรียกว่าท่า ย่างแปดทิศที่เป็นเอกลักษณ์ของมวยสายพญาพิชัยดาบหักครับหนึ่ง ถอยหลังครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครับนี่คือลักษณะของท่าย่างแปดทิศนะครับเราจะต้องพื้นปูพื้นฐานตั้งแต่รากไปจนจนถึงปลายนะฮะเมื่อรากฐานสำคัญนะครับรากฐานสำคัญกลิ่นอายที่มันออกมานะครับที่มันจะ เรื่องของศาสตร์วิชานะครับก็สำคัญนะครับการเรียนนะครับสังเกตว่าสายนี้นะครับคนที่เรียนส่วนใหญ่จะอายุสี่สิบอัพ เรามองว่าภาพประวัติศาสตร์ทำไมครูสมพรรับ มีแต่รับคนแก่ตอนผมไปเรียนผมก็ยี่สิบกว่านะตอนนี้ผมสามสิบสี่นะฮะ ผมผมจบด็อกเตอร์ตอนสามสิบนะฮะ ผมก็มองว่าผมคงไม่มีโอกาสได้เรียนครูก็บอกว่ามวยนี้อันตรายเพราะว่าสายนี้คือเป็นสายที่มาจากสายพญาพิชัยมาจากหลวงจงหลวงพิทักษ์นะครับตระกูลลงมาที่เป็นสายพญาพิชัยก็เป็นมวยที่อันตรายนะครับแต่ผมมองว่าปัจจุบันวงการศึกษามาต้องศึกษาถ่ายทอดให้กับเยาวชนได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอยากจะบอกทุกท่านว่านะครับ การอนุรักษ์จริงๆมันอยู่ที่ตัวเราเริ่มต้นที่ตัวเราครับเราไม่ต้องมองหาต้นทุนด้านอื่นถ้าเรามองว่าเราต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นครับผมทำด้วยใจรักนะที่สำนักผมเปิดสอนฟรีเด็กพวกนี้ที่มาเด็กปัจจุบันผมทำให้ลูกศิษย์ที่ หนึ่งนะครับเป็นเด็กแว้น พ่อมาฝากไว้ที่ผมตอนนี้สองปีนะครับ พัฒนาตอนนี้ศึกษาผมผลักดันจนเขาสามารถเข้าเรียนระดับปริญญาตรีได้ตอนนี้ปีหนึ่งคือหลักสูตรคบมวยไทยจบมาเป็นครูสอนพละผมรู้สึกภาคภูมิใจนะครับสำหรับเขาแต่ก่อนไปขี่มอเตอร์ไซค์นะก็มาฝึกมวยที่บ้านนะครับเด็กที่เป็นสมาธิสั้นผู้ปกครองยอมรับบอกผมผมก็เอาวิธีวิทยาศาสตร์การกีฬาผนวกกับมวยไทยมารวมกันการสร้างสรรค์นะครับหมายถึงว่าเราไม่ได้ยึดติดในศาสตร์วิชามวยไทยนะ ดนตรีกีฬารวมกันได้เกมก็พัฒนาได้ครับลีลีข้าวสารสามนันข้าวเปลือกแต่ก่อนนะเล่นเกมจับฝึกมันฝึกอะไรครับการเคลื่อนไหวทักษะ เด็กเขา alert ในการที่จะเล่นนะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการที่จะไปสอนนะฮะไม่ใช่ว่าสอนมวยไทยเราเห็นภาพต่อยตีนะฮะไม่ไม่ใช่ต่อยตีนะครับภาพจำของเราต้องปรับใหม่ครับ ฝึกมวยไทยครับผมชอบผู้ว่าท่านใหม่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราเราคงมองหนึ่งก็คืออะไรครับพ่อแม่ ลูก แต่ใครแต่สิ่งสำคัญถ้าพุทธเจ้าว่า สิ่งสำคัญในชีวิตเราก็คือลมหายใจ แต่สุดท้ายนะครับสิ่งสำคัญที่สุดในปัจจุบันนะฮะ ผู้ว่าบอกว่าคือสุขภาพครับ ถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีเราจะดูแลลูกเราไม่ได้ เราไม่มีสุขภาพดีเราดูแลพ่อแม่เราไม่ได้ฉะนั้นสุขภาพดีเริ่มจากไหนครับตัวเราครับฉะนั้นตัวผมเองนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทอดในส่วนของศาสตร์วิชาวิชามวยไทยสายพญาพิชัยดาบหักอยากให้ทุกคนนะครับลองไปร่วมกันนะครับศึกษาบูรณาการวันนี้ผมได้หลายอย่างที่ผมจะต้องไปทำต่อนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์ให้มันเกิดมิติของมวยไทยที่เพิ่มมากขึ้น มากขึ้นยิ่งขึ้นในปัจจุบันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ทีมงานผมดรวชิราผมอาจารย์ครูแดนนะครับแล้วก็ ครูแฮมแล้วก็ครูโบขออนุญาต ลาไปเท่านี้ครับขอบคุณมากครับเพราะเวลามีน้อยมากครับครับเชิญครับ
ขอบคุณครูแดนมากครับ ศาสตร์มวยพระยาพิชัยนะครับ จริงๆท่านที่มาร่วมกับเราตั้งแต่โครงการแรกก็คือท่านอาจารย์สมพรแสงชัยนะครับ ท่านก็เป็นปรมาจารย์มวยไทยพระยาพิชัยดาบหักในในปัจจุบันนะครับ สุดท้ายอยากจะให้ครูแดนช่วยชักชวนนะครับ คนที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ให้มาร่วมกันเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เยาวชนสักนิดหนึ่งครับ
ครับ พื้นที่สร้างสรรค์นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเรามีพื้นที่สร้างสรรค์เยอะนะครับกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มคนสีเทาเขามีโอกาสที่จะเข้ามาในสีขาวแล้วกลุ่มคนที่อยู่ในสีขาวแล้วมีมีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็ได้ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเพิ่มมากขึ้นนะครับสิ่งสำคัญครับ การสร้างสรรค์ ที่เราจะเข้ามาร่วมเมื่อมันเกิดพื้นที่การสร้างสรรค์เยอะเนี่ยความมืดที่มันปกคลุมอยู่มันก็จะกลายเป็นความสว่างเมื่อความสว่างมันจะเกิดการพัฒนาเกิดการต่อยอดไปสู่สุดท้ายแล้วครับลงไปสู่การใช้ชีวิตร่วมกันแบบมีความสุขตัวเรามีความสุขเห็นเห็นอกเห็นใจกันปัจจุบันนะเราเห็นข่าวนี้เราวิพากษ์วิจารณ์ทันทีแต่ถ้าคนไหนที่ฝึกมวยผมบอกเราต้องใช้สติก่อนเราต้องศึกษาก่อนอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วพอวิพากษ์วิจารณ์เราแก้ไขคำพูดตัวเองไม่ได้สิ่งนั้นสำคัญที่สุดแล้วมันจะไปกระทบต่อความคิดเห็นของคนอื่น เราทุกคนมีอัตตาเป็นของตัวเองครับเราเชื่อว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดแต่จริงเราต้องถ้าการอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขบนพื้นที่สร้างสรรค์นะครับเมื่อเกิดพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยคนเราก็มีคนจำนวนมากมันก็หลายความคิดแต่สิ่งสำคัญเหมือนเวทีนี้ฮะอาจารย์ทุกคนเข้ามาอยากจะเผยแพร่และสิ่งที่ท่านอาจารย์บอกผมชอบมากคือเมื่อเราเห็นแล้วเราจะทำไงต่อยอดยังไงเราจะสร้างสรรค์ยังไงอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เป็นโจทย์ของทุกท่านที่อยู่ที่นี่ที่จะต้องไปต่อยอดผมเองเช่นเดียวกันต้องขอบคุณโครงการดีๆนะครับวันนี้ที่จัดขึ้นมาให้ผมมีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาศึกษานะครับก็ฝากไว้กับเยาวชนครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอนาคตอยู่ในมือเรานะครับพื้นที่ผู้ใหญ่ตรงนี้ให้โอกาสเรามีพื้นที่เยอะแสดงออกให้เต็มที่ครับแล้วก็ถ้ามีอะไรปรึกษาตอนนี้สื่อโซเชียลอาจจะ เราเข้าถึงได้ง่ายแต่เราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เรียนรู้แล้วก็รับมือกับสิ่งที่มันจะขึ้นในอนาคตด้วยสติของเราแล้วอยู่กันแบบมีความสุขในสังคมแห่งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์แดนครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญอาจารย์ศรีสุวรรณนะครับได้ ให้เกียรติมอบดอกไม้นะครับเป็นที่ระลึกกับอาจารย์แดนขอเชิญทีมงานของทางสายมวยพระยาพิชัยดาบหักด้วยนะครับ